ช่องถูกทำโทษ สามสิบ วัน และถูกปิดสร้างรายได้ สามสิบ วัน ขณะที่เราถูกปิดสร้างรายได้ สามสิบ วันนั้น เราได้ทำการลบคลิปออก คลิปที่เคยสร้างรายได้มาจะถูกดึงเงินคืนไหม เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมานั่งเล่าแชร์ประสบการณ์ของช่องเราเอง ช่อง Rose Channel ยู เอส เอ มีคนติดตาม หกพัน กว่าคนตรงนี้เราขอบอกก่อนว่าเราโดนกระแสดาราที่เราโดนมาเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาเล่าตั้งแต่แรกกันเลยนะ คุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราโดนมายังไงเนาะ ทั้งๆที่แบบคลิปที่เราลงไปอ่ะ มันมีอายุปีสิบเดือน ตัวเนี้ย แล้วทำไมยังต้องโดนแบบ โดนเวรคืนเหรอ โดน copyright claim เหรอ ทำไมถึงโดนทำโทษตรงนี้นะ อ่ะ เราทำช่องที่สองก็คือช่อง เอ็ม ดี Sky Channel คือช่องนี้เนาะ พอช่องนี้เราส่งตรวจสอบเราผ่าน เราเก็บเหรียญครบสิบเหรียญ เราก็ส่งเขาน่ะตรวจสอบช่องของเรานะ พอเขาตรวจสอบช่องของเรา เขาก็ตรวจสอบทั้งช่อง Rose Channel ยู เอส เอ แล้วก็ เอ็ม ดี Sky Channel เพราะว่ามันเป็นอีเมลตัวเดียวกัน แล้วก็เป็น AdSense รับเงินตัวเดียวกัน เขาก็เลยตรวจสอบทั้งสองช่อง พอเขาตรวจสอบช่อง เอ็ม ดี Sky เสร็จ เขาก็ไปตรวจสอบช่อง Rose Channel ยู เอส เอ หลังจากนั้นได้อีเมลมาสองอีเมล อีเมลหนึ่งโดนปฏิเสธ อีเมลหนึ่งบอกว่าคุณได้เป็น partner สร้างรายได้ ก็คือช่อง เอ็ม ดี Sky ได้เป็น partner สร้างรายได้ แต่ว่าช่อง Rose Channel ยู เอส เอ เนี่ยโดนปฏิเสธในการสร้างรายได้ สามสิบ วัน อ่ะ เราก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นดารา เพราะว่าเพื่อนของเราอ่ะได้โพสต์ไว้ก่อนหน้าที่เราจะโดนอ่ะสองอาทิตย์ เราก็เลยว่าสักวันมันต้องเป็นเรา แต่เราน่ะมัวเก็บเหรียญอยู่เพื่อให้มันได้ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสที่ว่าเราจะไปลบคลิปดาราออก ถ้าเราลบคลิปดาราออก เราก็ยังมีชั่วโมงที่เหลืออยู่ เราก็ไม่ได้ถูกปิดสร้างรายได้ ตรงเนี้ยคือเราชะล่าใจ เพราะว่าช่องเพื่อนของเราอ่ะที่เอาดาราแบบเดียวกันมาลง คือเขาโดนปิดช่องไป เพราะว่าเขาโดนสติกเกอร์สามตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปโดนหมิ่นประมาทอะไรมั่งนะ เราก็ไม่รู้ หลังจากนั้นช่องของเราคือโดนอีเมลมาหนึ่งตัวว่า ปิดสร้างรายได้ให้คุณไปทำการแก้ไขและยื่นอุทธรณ์ใหม่หรือว่า ไปลบคลิปออกแล้วค่อยส่งสร้างรายได้ใหม่อีกครั้ง นะ หลังจากนั้น เราก็ไปทำการยื่นอุทธรณ์ เราไม่มีการลบคลิป เราส่งคลิปสั้นไปหนึ่งนาที ไปให้เขา เขาก็ตีกลับมา ให้เราว่า ช่องไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ให้รอสมัครใหม่หลังจากนี้สามสิบวัน อ่ะเราก็ทำการรอแล้วเขาก็กำหนดวันที่มาให้เราด้วยว่าเราหลังจากวันที่เท่าไหร่เราควรที่จะส่งยื่น สมัครสร้างรายได้อีกครั้งตรงนี้ เราก็เลยเก็ตละ นะ ว่ายังไงมันก็ต้องเป็นดาราแต่เราก็ยังหน้าด้านส่งกลับไปให้เขา แล้วเราก็เลยไปทำการ ลบ คลิปดาราออก พอเราลบคลิปดาราออกมันมีอยู่สิบกว่าคลิป ไอ้ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ทันลบคือเราเสียดายวิวอย่าทำนะ ลบได้ลบเลยถ้าคุณรู้ว่า มันมันผิดกฎเนาะมันกินได้ไม่นานนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เลย ไปทำการลบ ลบออกตรงนี้นะมีคำถามหนึ่งว่าถ้าเราลบคลิปดาราออกลบคลิปที่แบบว่าเราเคยสร้างรายได้มาตรงเนี้ย คลิปที่เรามีรายได้อยู่กับ ตรงเนี้ย YouTube จะดึงเงินกลับคืนไหม ถ้าในกรณีของเรา โดนทำโทษสามสิบวัน ถูกปิดสร้างรายได้สามสิบวันนั่นหมายความว่า เราจะต้องไปทำการลบคลิปออกที่มันเป็นคลิปที่ซ้ำกับคนอื่นเขาหรือเป็นเนื้อหาซ้ำกับคนอื่นเขา ชั่วโมงมันก็จะลดลงเนาะก็เท่ากับว่าเราไปนั่งนับหนึ่งใหม่ เหมือนคนอื่นๆเขาตามหา หนึ่งพัน คนติดตามตามหา สี่พัน ชั่วโมงแล้วส่งสมัครสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งอ่าน คำของเขาให้ดีนะคะหัวข้อเขาจะเขียนบอกไว้เลยว่า ช่องคุณโดนทำโทษสามสิบวันปิดสร้างรายได้คุณจะต้อง ยื่นสร้างสมัคร ใหม่อีกครั้งตรงนี้นะอ่ะ ที่เราลบคลิปไป มันจะมีแค่ลูกโลกเป็น Public เป็นสาธารณะมันจะไม่โชว์ตัว S จะไม่โชว์รายได้ที่เราเคยได้กับคลิปนี้ทุกอย่างมันจะเป็นศูนย์ดอลลาร์หมด ไม่มีตัวเลขบอกว่าไอ้คลิปนี้เคยสร้างรายได้มาเท่านี้เท่านี้ไม่มี ทุกอย่างคือเป็นศูนย์หมด เพราะฉะนั้น เราลบคลิปออก จะไม่ถูกดึงเงินคืนนะอ่ะ หลายคนสงสัย ถ้าในกรณีที่ว่าคุณสร้างรายได้อยู่แล้ว แล้วคุณอะโดนทำโทษ หรือว่าคุณโดนลิขสิทธิ์มา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาให้คุณไปลบคลิปออก แล้วคุณไปลบคลิปออก แล้วสมมติคลิปนั้นอะคุณสร้างรายได้อยู่ร้อยเหรียญ แล้วคุณต้องไปลบคลิปออก ไอ้หนึ่งร้อยเหรียญน่ะ YouTube เขาก็จะดึงเงินคืนเอาจากคุณ ตรงนี้น่ะใช่ เพราะว่าในขณะที่คุณน่ะสร้างรายได้อยู่ และใน ขณะที่ของโรสเนี้ย ของโรสเนี้ยถูกปิดสร้างรายได้ เข้าใจเนาะคำว่าถูกปิดสร้างรายได้ก็คือทุกอย่างมันเป็นศูนย์ พอเราลบ คลิปออก ชั่วโมงมันก็จะหายไป ไอ้เงินที่เราเคยสร้างรายได้มาตอนนั้นอ่ะ มันไม่มีแล้ว มันเป็นศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ถูกดึงเงินคืนสำหรับในคนที่โดนทำโทษ สามสิบ วันหรือถูกถูกปิดสร้างรายได้ แล้วต้องไปตามหาชั่วโมงใหม่ ตรงนี้เนาะ แต่ก็เขาก็ยังให้ตรงที่ว่า เออ คุณไม่ต้องไปตามหาคนติดตามแล้ว คุณมีอยู่แล้ว แล้วคุณแค่ไปลบมันออก ถ้าคุณลบออกแล้วชั่วโมงยังเหลืออยู่ สี่พัน อันนั้นก็ ดีสำหรับคุณ ถ้าชั่วโมงคุณยังไม่ถึง สี่พัน คุณก็ต้องไปตามหาชั่วโมงให้มันเต็ม สี่พัน แต่เราขอบอกไว้ว่า ในกรณีที่คุณเคยสร้างรายได้มา แล้วคุณโดนทำโทษถูกปิดสร้างรายได้ สามสิบ วันตรงนี้ เอ่อ มันจะมีอยู่ว่าที่ใน YouTube เขาจะเขียนไว้ที่ที่ตารางตรงต้นไม้ใช่ไหม อ่ะ เขาจะเขียนตารางบอกไว้มันมีอยู่สี่ตัวเนาะ คนติดตามชั่วโมง แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ Protect ใช่ไหม อ่ะ ตรงนั้นแหละเขาจะเขียนกำหนดไว้ว่า สี่พัน ชั่วโมง สิบสอง เดือน ใช่ไหม อ่ะ ถ้าคลิปไหนมันเกิน สิบสอง เดือน ไม่ว่าคนที่เคยผ่านสร้างรายได้มาที่ถูกทำโทษ หรือว่าคนที่เริ่มต้นมาใหม่ๆ แล้วยังทำชั่วโมงไม่ได้ ยังทำคนติดตามไม่ได้ ให้ไปดูคลิปแรกที่คุณโหลดลง คือวันที่ไหน ปีไหนนะ อ่ะ ถ้ามันเกิน สิบสอง เดือน ถ้ามันเกิน สิบสอง เดือนไปแล้วของคลิปนั้น คลิปแรกที่คุณโหลดลงไปนะ ชั่วโมงมันก็จะลดลง แต่วิวมันไม่ได้หาย เพียงแค่ชั่วโมงมันลดลงตัดเป็นศูนย์แค่นั้นเอง มันก็จะตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆ กับคลิปที่คุณลงที่มันเกิน สิบสอง เดือน หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่คุณอ่านนโยบายของยูให้ดีๆ ที่เขาเขียนบอกว่า สี่ พัน แล้วก็สิบสอง เดือนนะ ตัวนี้แหละนะ บางคนคือชะล่าใจนะคะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะอ่ะตรงนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากผ่านสร้างรายได้ คุณอยากเห็นการสร้างรายได้มันเป็นยังไง พยายามทำให้มันได้ภายในสิบสองเดือน ตรงนี้เนาะ คุณจะได้ไม่เหนื่อย ตรงนี้นี่เองที่รถมานั่งเล่ามานั่งแชร์ประสบการณ์ของตัวรถเองที่เจอมากับตัวว่า ไม่ว่าคุณจะลงคลิปกระแสอะไรก็แล้วแต่คุณกินอยู่ได้ไม่นาน สักวันหนึ่ง คุณก็ต้องโดนทำโทษนะ คุณอย่าคิดว่าไอ้ลงไปแล้ว คนนี้ยังไม่โดน คนนั้นยังไม่โดน นี่ยังไม่โดน เราก็คิดเหมือนกัน ว่ารถยังไม่โดนเลย รถตั้งหนึ่งปีละ รถยังไม่โดนเลย ทำไมคนอื่นโดน ทำไมเรายังไม่โดน เออ ทำไมเรา เรายังอยู่ พอถึง ปีสิบเดือน ถึงบางอ้อค่ะ ว่าสักวันเราก็ต้องโดน เราไปเอาคลิปกระแสมาลงที่ไม่ใช่คลิปของเรา ตัวนี้เนาะก็ฝากไว้สำหรับคนที่คิดว่า ทางลัดนะคะ แต่บางคนเขาโดนแต่เขาไม่ได้มานั่งเล่ามานั่งแชร์มานั่งป่าวประกาศให้พวกคุณรู้ว่าเขาโดนนะเออมานั่งให้แชร์เป็นประสบการณ์ให้พวกคุณ เพื่อที่ว่า พวกคุณโดนจะได้มีวิธีแก้ไขยังไงอะไรยังไงสำหรับตัวเราเนี้ย เราแก้ไขด้วยที่ว่าหนึ่งเรายื่นอุทธรณ์ก่อนสอง อ่าเราส่งเรารอสามสิบวันเราส่งสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งตัวนี้นะเออแล้วเราก็มาเก็บเหรียญเก็บเหรียญของเราเนี้ยก็คือเก็บได้สิบ แล้วยูเขาก็ไปทำการตรวจสอบว่าเรามีการโกงไหมเรามีการปั่นวิวให้เราไหมเพื่อที่จะทำการเก็บเหรียญให้มันครบตรงนี้ถ้าเราไม่มีเขาก็กลับไปตรวจสอบช่องเราใหม่แล้วก็กลับไปตรวจสอบ ช่องอ่าที่สองของเราอีกนะเอ่อถ้ามันคลีนสะอาดบริสุทธิ์ก็คือว่าผ่านจะไม่มีพินส่งกลับมาแล้วเพราะว่าเราเคยได้พินมาแล้วรอบหนึ่งในอีเมลตัวเดียวกันตัวนี้จะไม่มีพินแล้วผ่านก็คือผ่านเลยนะสำหรับของเราตรงนี้ ยังไงเราก็ฝากคลิปนี้ไว้ เป็นข้อมูล เป็นประสบการณ์ของตัวเราเองที่เราแชร์เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เคยโดนมาแล้วก็ ทุกคนที่มีข้อสงสัยว่าเออ เวลาเราลบคลิปออกอะ เราจะโดนดึงเงินคืนไหมอ่ะถ้าเราดึงเงินคืน ก็คือว่าช่องเราอะยังอยู่ในสถานะที่เราสร้างรายได้อยู่แล้วเราไปลบคลิปออกเขาถึงจะดึงเงินเราคืนนะ ทำไมรถถึงรู้เพราะว่า รถ ทำสองช่องแล้วรถลงคลิปซ้ำ ช่องแรกกับช่องที่สองรถก็เลยช่องแรกผ่านสร้างรายได้ไปแล้วใช่ไหมก็เลยลบคลิปที่มันซ้ำกับช่องที่สองเนี้ย ไปลบที่ช่องแรก พอลบช่องแรก มันมีการสร้างรายได้อยู่ก่อนนั้นอ่ะยี่สิบกว่าเหรียญ ก็ดึงเงินคืนเขาก็ดึงเงินเราคืนก็โอเคไม่เป็นไรเขาดึงเงินเราคืนเราเข้าใจตัวนี้เนาะขอโทษขออภัยนะคะข้างนอกเขาทำความสะอาด ตรงนี้เราเราถึงรู้ว่าเขาดึงเงินเราคืนขณะที่เราสร้างรายได้ขณะที่เรา ยังไม่สร้างรายได้เราโดนปิดสร้างรายได้เพื่อที่จะรอส่ง สร้างรายได้ใหม่ตรงเนี้ย ก็คือถ้าเราไปลบคลิปออก ไม่ไม่โดนดึงเงินคืนเพราะทุกอย่างมันเป็นศูนย์หมดเนาะอ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะวันนี้เราก็หวังว่าคลิปที่เราแชร์มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะยังไงก็ขอโทษขออภัยกับเสียงเขาทำความสะอาดพื้นถนนกวาดใบไม้ข้างนอกนะคะบ๊ายบาย